สวัสดีพี่น้อง <coughs> เอฟ ซี สุดท้ายสมบังสุดสั้นสัจจะคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ครับได้เฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ย ป้าพี่น้อง เฮ็ดปวกอ่ะ เอาทางบ่เอาทางพ่อ
พูนพูน เดินหน้าปลาแหลมพูนอืมเดินวางครึ่งนี่เฮาได้นะ
พี่น้อง พูนอืม
มันบานเนาะ คันคันมันจูมมันบ่เห็นซ้ำ <laughs> มันหกมันมืดเนาะ
จูมพี่น้อง
มันหกมันลายอยู่ขนาดป้าบ่เห็นมันบานเห็นไหม
อืม หมุดจอพี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม
อืม
เราเมื่อไร
หักกัน
นั่งหน้าพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดปวก
อืมสบายดีสบายดีไหมเรื่อง
สวัสดีป้าลุงเลยแม่เออ ลุงหลายเนาะ
มันออกหมู่บ่ใหญ่นะ
ไปไปเราเราลุงลุงไป
มันใหญ่นี่สิได้หลายอยู่
เออ
ต้นดอกงามๆ
โอ้ย
โจมนี่นะ ได้ผู้ลงไปรอผู้เจ้าบานหุ่งอยู่ไปละ
ไปนะผมไป รอต่อพี่น้อย
มากับพ่อมาผู้ไหลกันอยู่พุ่นน่ะ
อืมอืม
เฮ้ยเบิ่ง
เฮ็ดปัวออกพี่น้องหมุดจอพี่น้องมาหาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ หมุดจอค่ะมาเด้อมาหาหน่อไม้น้ำกันเด้อจ้า เฮ็ดปวกก็ออกหน่อไม้ก็ออกพี่น้อง มันบานเนาะ หน้าน้องดำพี่น้อง โอ้ยหมดเดียด หน้าน้องดำ โอ้ยหนทางเลย เด้หน้าน้องดำพอ ขาวเขียวเขียว เด้นะ ข้าวน้องน้องดำ ลงห้วยประแดกคือเก่าพี่น้องหมู่ว่ากันลงห้วยโมง แต่ให้ปวกบ่หลายปวกบ่
เห็นดอกเดียวว่าจ่อยเห็ดพวกนะ
เออ โอ้ย
มาเบิ่งมึงดูนี่
มาสุดท้ายว่าเหยียบน้ำโอ้ย
ยังเห็นดอกเดียวเนี่ย หาเบิ่งดูอีนางข้างข้างนั้นน่ะ เห็ดปวกพานหมูเห็ดปวกโพนอันนั้นน่ะเห็นดอกเดียวหนึ่งนะ
เออเห็ดปวกพานนะเอาโลดกินเป็นอยู่ เออคือดอกเดียวอ่ะ
นะพี่น้องมีดอกเดียวโคโลอยู่นี่
ดอกเดียวพี่น้อง
เนาะ ออกพอลายดอกอยู่มันมีอยู่จากข้างนั้น
อืม
มันจุ่มมาจากไปเบิ่งดูลูกข้างนั้นน่ะเห็นดอกเดียวนึง ยังมาผมก็ขาด
อืม
มาเพราะว่าขาดแล้วแล้วผมอยู่หอนก็หอนอยู่เดียวนี้
อืม หาหมดร้อยครับคุณ จะว่า
มาเบิ่งดูลูกข้างนั้น
จะปูจะบอกว่าจังเนาะ
โอ้ยจ๊ะ
อืม เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกยามนี้ก็ออกพี่น้องเอ้ย แปลกขนาด มาเด้อมาเด้อค่ะมากินกันเด้อค่ะ เอาเลย เขี่ยเด้อเห็นเด้อเขี่ยเด้อ กูเหยียบน้ำแล้วนี่จุ๊บ บ้า เออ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  สเก็ตบนน้ำพี่น้องเออน้ำห่วยมาก ลุยน้ำพี่น้องเอาคน เออน้ำ เนื้อเตี้ยเนื้อเตี้ย เกน้ำหัวพี่น้องหัวไปแดง เนี่ยหนุ่มไม้พี่น้อง พูด เห็นป่ะ
เห็น มีแต่เก่าร้อนนี่เคยเก็บในไม่มี
อืม
ตั้งกอไผ่
อืม เอาละไม้ก่อน
มาสู่น้ำมันลง
หน่อไม้พี่น้อง เอาเบิด หน่อไม้พี่น้อง เด้หน่อไม้ ขอโทษนะพี่น้องเป่า ผล ถือโทรศัพท์ค่ะ เห็นบ่ ก่อนไม้พี่น้อง มากันแล้ว ได้กับบหลายพี่น้องเอ้ยมันอยากอึดยามแต่กันนั้นหน้าร้านแต่เก่า สังเกตน้ำห้วยพี่น้อง อืม เงี้ยหน่อไม้ เตี้ยมาเตี้ย อืมเดี๋ยว เด้อเด้อ หมุดจอพี่น้องมาหามาเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามช่องสาวจ่อยเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณล่วงหน้าพี่น้อง เออเงี้ยหน่อไม้วะ ก่อนมันมา ก็ตายก็ออกพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ เออนั่นนะพี่น้องหน่อไม้นะเห็นบ่ เหยียบน้ำพี่น้องมาถ่ายคลิป นั่นหน่อไม้นะ มาแต่ถ่ายคลิปว่าเหยียบน้ำโอ้ย ฮิปโปเขาเขาเอาบอลพี่น้องมันมีดอก ทางเมื่อนี่มันจะเป็นนาน้องดำพี่น้องทางเมื่อนี่ สังเกตก้อนไม้พี่น้อง โอ้ มีแต่น้ำมีแต่เหี่ยว โอ้ พวกตาฮะผม พี่น้องมาหาไม้พี่น้องเอ้ย อึดอึดหน่อไม้ก็ได้ มีหาหน่อไม้ซะ อึดกระดอกกระเดียพี่น้อง โอ้ต้นเป็นกอไม้ผาบ้านพี่น้อง กอไม้ผาบ้านค่ะ เออ สิเก็บน้ำนะน้ำลายขนาด โอ้ มีแต่กอตายว่ะ นะ เออ เออ ลูกหลาเห็นยังลูกหลา จะเก็บหน้าพี่น้องไปขีดตะปูเอาเนี่ย พยายามไปอย่างมาพี่น้อง พี่น้อง มาสวัสดีครับก็ขอลาไปคลิปเดียวพี่น้องเนาะ ถ้าติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องพบใหม่คลิปหน้าสบายดีพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย